อรุณสวัสดิ์จากอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายจ้า ตอนนี้ไอรีน ตื่นมานะคะ มาเจอคุณอากำลังรดน้ำต้นไม้นะคะ ต้นผักผลไม้ในบ้านของเรานะคะ นี่นะคะ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าใครได้มาเที่ยวแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะคะ แวะมาเที่ยวหาพวกเราได้นะคะ วันนี้เช้านี้ก็อากาศเย็นๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นบรรยากาศสวนหน้าบ้านของพวกเราค่ะ เดี๋ยวพาไปชมดอกไม้นะคะ นี่นะคะเป็นดอกไม้ ที่คุณอาปลูกไว้นะคะ ของเล่นหลาน <laughs> บ้านอยู่ติดโรงเรียนนะคะทุกคน เสียงมอไซค์ดังหน่อยนะคะ บ้านอยู่ติดถนนกันนะคะ ของเล่นคุณหลานนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ สมัยไอรีนเด็กๆนะคะ ไอรีนว่ายน้ำเป็นก็เพราะว่าบ่อนะคะ บ่อน้ำที่เลี้ยงปลาของคุณปู่นะคะ สมัยเด็กๆนะคะ ไอรีนกับน้องสาวนะคะ จะกระโดดลงบ่อน้ำบ่อนี้นะคะ <laughs> แล้วก็ ฝึกว่ายน้ำกันที่นี่แหละค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ <laughs> น้ำมันขุ่น น้ำมันขุ่น มัน มันไม่น่าจะว่ายนะคะ แต่สมัยเด็กๆเนาะ พอเราเห็นน้ำ เห็น อ่า สระน้ำบ่อน้ำนะคะ เราก็กระโดดเล่นกันนะคะ เด็กบ้านนอกเนาะ นี่เป็นศาลากลางน้ำนะคะ บางครั้งเราก็จะมา นั่งเล่นมั่งตกปลามั่งนะคะ นำอาหารมากินกันบ้างนะคะ นี่เป็นบรรยากาศ ของอำเภอแม่สรวยนะคะ บ้านติดโรงเรียนจ้า ติดโรงเรียนมัธยมนะคะ นี่เป็นต้นใบเตยนะจ๊ะ เยอะมากๆเลยค่ะ นี่ใครต้องการใช้ใบเตยนะคะ ไม่มีใบเตย มาเก็บที่นี่ได้นะจ๊ะ ฟรีค่ะฟรี นี่เป็นต้นลิ้นจี่นะคะเพื่อนๆนี่สมัยเป็นเด็กกระโปโลก็ปีนอยู่บนต้นลิ้นจี่นะคะ นี่เพื่อเก็บลิ้นจี่เนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ ช่วงแปดโมงจากอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายค่ะเพื่อนๆ ไอรีน เพิ่งตื่นนะคะ ตื่นมาหน้าตาสโลสเลทุกครั้งเลยนะคะ นี่หน้าตาแบบสดๆกันเลย เดี๋ยวไอรีนจะพานะคะ มาชมวิวในบ้านนะคะ ไอรีนอยู่กับคุณอานะคะ ตอนนี้คุณย่าเสียเพิ่งเสียไปสองเดือนนะคะไอรีนกลับมาไทยก็เพื่อที่จะมาร่วมทำบุญร้อยวันให้คุณย่านะเจ้าคุณย่าไอรีนเสียไปเมื่อเดือนตุลาเนาะและตอนนั้นไอรีนก็ยังอยู่ที่แคชเมียร์ไอรีนก็บ่สามารถที่จะเดินทางมาอ่าด่วนได้นะเจ้าเพื่อมาร่วมในงานอ่าศพของคุณย่าเนาะไอรีนก็เลยมารอบนี้นะเจ้าแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่ก็เขาก็จะทำบุญร้อยวันให้คุณย่าแล้วเจ้าบ้านนอกคอกนา <laughs> ธรรมชาติสุดๆเจ้า มีเสียงไก่เสียงนกขันด้วยเด้อ อันนี้เป็นดอกโป๊ยเซียนนะเจ้าที่คุณอาปลูกไว้เนาะ มาเนอะเจ้ามากินข้าวงายด้วยกันเนอะ อันนี้แกงผักกูดนะเจ้าใส่ปลาดุกเนาะ อันนี้เป็นน้ำพริกน้ำผักเจ้า แล้วก็มีผักกาดลวก มีปลาทอดเจ้านี่ฝีมือคุณอาเนาะทำให้ไอรีนกินมื้อเจ้านี่เจ้ามากินข้าวด้วยกันเนอะ ข้าวงายเจ้าดูควันออกจุ้งจุ้งจุ้งเลย ตอนนี้อากาศเย็นๆนู่นนะเจ้า อากาศเย็นๆอยู่ช่วงสายๆก็อากาศเย็นๆอยู่ โอเค มากินข้าวงายด้วยกันเจ้า พี่น้องหมู่เฮา มากินข้าวด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นข้าวมื้อเช้านะคะ ข้าวงายเนาะของคนเหนือเนาะ เป็นอาหารเหนือนะจ๊ะ มาค่ะ บ๊ายบาย